ชู มือออกมาอ้อมแขนของเราเหยียดแขนให้สุดพร้อมที่จะกอดนางฟ้ากอดกันกอดกันอยู่ไม่ไกลไม่ไกล คนที่เที่ยงแท้ยืนอยู่ตรงนี้แม่ฉันเอง
เพิ่งเปิดกล้องงานละครเรื่องแรกที่เล่นด้วยกันไปหมาดๆนะคะก็ได้มาจับไมค์ร้องเพลงด้วยกันอีกคู่แม่ลูกที่สนิทกันคู่นี้ค่ะคุณแอนซิเรียมแล้วก็น้องนนนี่นลนีนะคะคุณแม่แอนบอกว่าเรื่องร้องเนี่ยไม่ใช่ทางถนัดเท่าไหร่นะคะเอ๊ะแต่ว่าเรื่องเต้นน่าจะถนัดเห็นแอบเต้นใน TikTok บ่อยๆนะคะก็อยากใช้เวลากับลูกเลยตัดสินใจว่างั้นเรามาร่วมโปรเจกต์นี้ละกันบทเพลงชูใจซีซั่นวันค่ะเป็นบทเพลงเพื่อครอบครัวนะคะโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ คือทั้งคู่เนี่ยได้รับเลือกให้ร้องเพลงนะคะภูมิคุ้มกัน My Mom ค่ะเวลาร้องก็จะอินหน่อยเพราะเนื้อหาเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของคู่แม่ลูกที่คอยให้กำลังใจ นะคะก็เหมือนกับตัวเองเลยนะคุณแม่แอนและน้องนนนี่นี่แหละค่ะ โดยโปรเจกต์นี้ได้พี่บอมสินเจริญมาสร้างสรรค์งานดนตรีให้ร่วมกับดาราศิลปินอีก8ท่านด้วยกันค่ะทั้งพี่ป๊อนโมเดิร์นด็อกพี่ปั่น Thaibunterng ThaiPBS พี่แมวจิรศักดิ์วงฮัฟโนตคุณจันทนีอุณากูลนะคุณเพ้นสาธิมาแล้วก็วงเอกเมโซโลซึ่งศิลปินทุกคนต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าแม้ครอบครัวเนี่ยจะดูเป็นเรื่องใกล้ตัวมากๆนะคะแต่ก็ไม่ง่ายที่สมาชิกที่ช่วงวัยต่างกันจะเปิดใจคุยกันได้ทุกเรื่องแต่เราก็คาดหวังว่าบทเพลงแบบนี้จะเป็นสื่อกลางในการสานสัมพันธ์ค่ะ
น้องนนนี่นะครับ
แอนร้องอยู่แค่ 10%ค่ะอีก 100% inner
พี่แอนทำได้ดีครับแล้ว
อันนี้ก็ให้น้องโรนี่ได้มีโอกาสเป็น ได้ร้องเป็นครั้งแรกเนอะในเนอะที่แบบเป็นบทเพลงที่พี่บอมแต่งให้ก็ทั้งหมดมี
ฮะ
8 บทเพลงด้วยกันนะคะ ก็พี่ๆสื่อมวลชนก็สามารถที่จะแบบว่านี่ได้เลยนะคะ สแกนได้เลยทางนี้นะคะ เพราะว่าเราไม่ได้เปิด เพราะเราทำเป็นมิวสิกวิดีโอไว้ด้วยนะ
ผมก็ได้รับเกียรตินะครับจากเพื่อนๆพี่ๆศิลปินนะครับที่มากความสามารถนะครับ จริง ๆ แล้วเราเป็นการทำงานร่วมกันของพวกเราทั้งหมดนั่นแหละ
เอ๊ะแล้วทำไมเขาไม่ให้พี่บอมร้องอะคะ
โดย พี่บอมส่งไปให้ทีมพี่บอมสร้างขึ้นร้องแล้วก็ที่สำคัญที่สุดพอพวกเรารวมกันหลาย ๆ คนก็ได้บทเพลงหลากหลายรสชาติแบบนี้ แล้วต้องยอมรับว่าศิลปินของเราทั้งหมดนั้นก็มีความสัมพันธ์ในครอบครัวที่มันหลายมิติ
อ่า
ก็เป็นมิติในเชิงบวกนะครับ ก็ถือว่าสมบูรณ์แบบนะครับสำหรับทั้งหมดบทเพลงในเพลงชูใจครับ
จำแต่ยังไม่ได้ลงมือ สักที มองดูสายตา ของพ่อ นี้ รู้ก็ทั้งรู้ ว่าพ่อห่วง เจ้าคือเด็ก
ก็ยังมีเสียงนี้ที่คุ้นเคยนะคุณผู้ชมเป็นเรื่องราวจากคุณพ่อถึงลูกชายกันบ้างค่ะก็ได้พี่แมวจิรศักดิ์ปานพุ่มอาสามาร้องเองเลยนะคะถือเป็นงานแรกๆในรอบหลายปีหลังไม่ได้รับงานร้องเพลงแล้วก็อีเวนต์แบบจริงจังมาตั้งแต่เกิดโควิด -19 ระบาดแล้วค่ะแล้วก็ช่วงนี้ก็ยุ่งมากเพราะว่าผันตัวไปทำงาน NFT Art แบบจริงจังด้วยแต่ที่ตัดสินใจมาร้องเพลงเพื่อนที่ชื่อพ่อก็เพราะอยากเป็นตัวแทนของคุณพ่อที่บางครั้งบอกเลยว่าไม่รู้จะสื่อสารกับลูกชายทั้งสองคนยังไงยิ่งลูกโตเป็นวัยรุ่นก็ยิ่งรู้สึกว่าระยะห่างมันมากขึ้นเรื่อยๆนะคะและอยากมอบบทเพลงนี้ให้กับลูกชายด้วยค่ะไปฟังความรู้สึกของพี่แมวกันค่ะ
แฟนคลับสี่เหลี่ยมพี่ขอยืม
ในวันที่มีทิกเกอร์อยู่ผมทำหน้าที่พ่อได้ไม่ดี มันส่งผลยังไง แต่พอเรากลับมาพอเรามีทิกเกอร์พอเรามีแจสเปอร์ เราทำตัวอีกแบบหนึ่งเราเปลี่ยนไปละมันส่งผลยังไงอะไรอย่างเงี้ยเราก็เอาสิ่งเหล่านี้มาบอกคนต่างๆนานาเราไม่บอกใครว่าเราอะดี perfect 100% มันเลวตรงไหนก็บอกไปเลยยอมรับว่าเราเลวตรงไหนนะครับแต่ที่สำคัญไม่ใช่เลวแล้วเลวเลย มันเลวแล้วมันต้องรู้ตัวแล้วปรับปรุง จริงๆแล้วการเลี้ยงลูกเนี่ย มันคือการที่เรา เปลี่ยนแปลงตัวเองนะ คือการเลี้ยงลูกก็คือการเลี้ยงตัวเองอ่ะการดูแลตัวเอง รักลูกอยากจะให้ลูกทำอย่างนั้นอย่างนี้ จริงๆเราไม่ต้องไปให้ลูกทำเราอะทำให้ลูกดู เพราะว่าเราอะคือไอดอลคือฮีโร่ของลูก
การเป็นตัวอย่างที่ดีให้ลูกคือคำสอนที่พ่อแมวจิรศักดิ์ยึดมั่นนะคะโดยผลงานเพลงเพราะๆจากศิลปินดาราทั้ง 8 ท่านในโปรเจกต์บทเพลงชูใจซีซั่น 1 สามารถรับชมได้ทางช่อง YouTube ชื่อว่าบทเพลงชูใจเลยค่ะแล้วก็จะมีบทเพลงในซีซั่นถัดๆไปด้วยนะคะคุณผู้ชม
พี่บอมจะเดินเข้าไปหามวลชนครับ